สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเนื้อหาที่เราสนใจกันวันนี้นะคะ เรามีแหล่งข้อมูลน่าสนใจหลายชิ้นเลยค่ะ ทั้งคำสอนจากครูบาอาจารย์ที่เคารพมากๆ อย่างพระอาจารย์มั่น หลวงปู่ดูล แล้วก็มีบทสัมภาษณ์พระอาจารย์ชัยสาโรด้วย รวมถึงแนวทางปฏิบัติในยุคปัจจุบัน ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็พยายามจะให้แง่คิดกับการใช้ชีวิต การทำงาน แล้วก็การค้นหาความสงบในใจของเรานะคะ
ครับผมแหล่งข้อมูลชิ้นหนึ่งเริ่มต้นได้น่าสนใจมากครับ ด้วยคำถามว่าชีวิตคืออะไร เป็นคำถามที่อยู่กับมนุษย์เรามานานมากนะครับ วันนี้เราก็จะมาลองกลั่นกรองดูนะครับ เอาแก่นความคิดสำคัญสำคัญจากแหล่งข้อมูลเหล่านี้ เพื่อจะมองหาปัญญาที่เราพอจะนำไปปรับใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันแล้วก็การทำงานด้วยครับ ให้มันเกิดความสมดุล แล้วก็ความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้น
ค่ะ เป้าหมายเราก็คือสกัดเอาหลักคิดเด็ด ๆ ที่อาจจะทำให้เราได้มุมมองใหม่ ๆ หรือเกิดโมเมนต์ปิ๊งแวบขึ้นมาได้นะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มสำรวจกันเลย ประเด็นแรกที่เห็นตรงกันในหลาย ๆ ที่เลยนะคะ คือ ความทุกข์ใจที่เราเจอกันอยู่เนี่ยจริง ๆ มันไม่ได้มาจากปัญหาภายนอกตรง ๆ เสียทีเดียว
ใช่ครับ ประเด็นนั้นสำคัญมากครับ อย่างหลวงพ่อปราโมทท่านก็ชี้ให้เห็นความแตกต่างชัดเจนเลย คือปัญหาภายนอกพวกความเจ็บป่วย การสูญเสีย ความขัดแย้ง อันนี้เป็นเรื่องที่เราอาจจะเจอเลี่ยงไม่ได้ แต่ว่าไอ้ความทุกข์ที่มันบีบคั้นในใจเราเนี่ยเราสร้างมันขึ้นมาเอง ผ่านสิ่งที่เรียกว่าความอยากหรือตัณหานะครับ ความอยากที่จะไม่แก่ ไม่เจ็บ อยากให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามใจเราเป๊ะ
อ๋อค่ะ น่าสนใจนะคะ พอฟังแบบนี้แล้วลองย้อนมองตัวเองดู มันก็จริงนะคะ ที่พอความอยากให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันผุดขึ้นในใจปุ๊บ ความอึดอัด ความไม่สบายใจก็ตามมาติดๆเลย มันเชื่อมโยงกับที่บอกว่า การเรียนรู้ธรรมะคือการกลับมาเรียนรู้กายใจตัวเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ การเรียนรู้ธรรมะที่แท้จริงเลยนะ คือการหันกลับมาสังเกต รู้ทันกายกับใจของเรานี่แหละครับ เพราะธรรมะจริง ๆ ไม่ได้อยู่แค่ในตำราหรือคำสอนอย่างเดียว แต่อยู่ในการที่เราเห็นความรู้สึก เห็นความคิดที่มันเกิดขึ้นกับเราจริง ๆ เลยแต่ละขณะ มันอยู่ใกล้แค่นี้เองครับ
ค่ะ พอเข้าใจแล้วว่า ทุกข์ส่วนใหญ่มันเกิดจากความอยากในใจเรานี่เอง แล้วแหล่งข้อมูลต่างๆ เขาแนะนำแนวทางปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมไว้ยังไงบ้างคะ เห็นพระอาจารย์มั่นท่านเน้นเรื่องการฝึกว่าสำคัญมากๆเลย
ถูกต้องครับ ท่านเปรียบเทียบว่าทุกอย่างต้องฝึกหมด ไม่ว่าจะฝึกงาน ฝึกคน หรือฝึกใจ และฐานสำคัญของการฝึกใจก็คือศีลห้าครับผม ซึ่งท่านมองว่าไม่ใช่แค่ข้อห้ามเฉยๆนะครับ แต่คือเจตนาที่จะสำรวมระวัง มันเป็นเหมือนเกราะป้องกันภัยให้ชีวิตเรา แล้วก็เป็นพื้นฐานให้สติมันทำงานได้ดีขึ้นด้วย พระอาจารย์มั่นท่านบอกว่า แค่รักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ได้เนี่ยก็ประเสริฐมากแล้วนะครับ แม้จะยังไม่ได้ไปทำสมาธิเป็นรูปแบบอะไรมากมาย ก็ยังมีอานิสงส์ตั้ง 5 อย่างตามคำสอนเลย คือทำให้อายุยืน ทรัพย์สินปลอดภัย ครอบครัวเป็นสุขคำพูดน่าเชื่อถือแล้วก็มีสติปัญญาดี
อ๋อค่ะ แล้วเรื่องของสติกับปัญญาล่ะคะ ที่ท่านเปรียบเหมือนเป็นอาวุธสำคัญเลย มันทำงานยังไงคะในการรับมือกับความคิด อารมณ์ หรือความอยากที่อาจารย์ว่าเมื่อกี้
ครับ สติกับปัญญามันทำงานคู่กันนะครับ สติก็คือตัวรู้ทัน เช่น รู้ทันว่าตอนนี้กำลังคิดอยู่นะ ตอนนี้กำลังโกรธ ตอนนี้กำลังอยากได้อะไรบางอย่าง ส่วนปัญญาคือตัวที่เข้ามาเข้าใจธรรมชาติของความคิดหรืออารมณ์นั้นๆ ว่ามันไม่เที่ยงนะ มันเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวมันก็ดับไป พอเข้าใจแบบนี้เราก็จะไม่ไปยึดติด ไม่ทุกข์ไปกับมันมากครับ ส่วนการฝึกจิตหรือการภาวนาเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องซับซ้อนอะไรเลย แหล่งข้อมูลหลายชิ้นก็แนะนำวิธีง่ายๆที่ทำได้ตลอดวันนะครับ เช่น การสังเกตลมหายใจ รู้ทันความคิดที่มันผ่านเข้ามา หรือการพูดกับตัวเองดีๆ ด้วยความเมตตา การขอบคุณสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบตัว หรือแม้แต่การสวดมนต์อย่างมีสติ ก็ถือเป็นการฝึกได้เหมือนกัน หัวใจสำคัญจริง ๆ คือ ความต่อเนื่องความสม่ำเสมอครับทำจากเรื่องง่าย ๆ ไปก่อน อย่างหลวงปู่ดูลท่านเคยว่าไว้นะครับ ถ้ามีเวลาสำหรับหายใจ ก็ต้องมีเวลาสำหรับภาวนา
โอ้โห มีแหล่งข้อมูลที่แนะนำวิธีฝึกจิตตั้ง 12 วิธีเลยนะคะ มีวิธีหนึ่งที่น่าสนใจมากคือ การยอมรับในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ อันนี้น่าจะช่วยลดความทุกข์ไปได้เยอะเลยนะคะ ถ้าเราทำได้จริง
อย่างพระอาจารย์ชัยสาโรท่านก็ชี้ให้เห็นว่า มันนำไปปรับใช้กับการทำงานได้โดยตรงเลย
จริงเหรอคะ น่าสนใจมากค่ะ มันปรับใช้กับการทำงานยังไงได้บ้างคะ เพราะในโลกการทำงานส่วนใหญ่มักจะเน้นเรื่องความก้าวหน้า การควบคุมผลลัพธ์ อะไรแบบนี้นะคะ
ครับ พระอาจารย์ชยสาโรท่านให้ข้อคิดไว้น่าฟังครับว่า ความก้าวหน้าทางตำแหน่งเพียงอย่างเดียวเนี่ย อาจจะไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงเสมอไป ถ้าใจเรามันไม่ได้พัฒนาตามไปด้วยนะครับ ส่วนในการบริหารคน ท่านก็แนะนำหลักพรหมวิหาร 4 คือเมตตา
ค่ะ
กรุณา มุทิตา แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือ อุเบกขา
อุเบกขา
ครับ อุเบกขานี่ไม่ใช่การปล่อยปละละเลยนะครับ แต่คือความวางใจเป็นกลาง การตัดสินใจโดยยึดหลักการและประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง แม้บางครั้งมันอาจจะไม่ถูกใจทุกคน แต่มันคือความยุติธรรมนะครับ ซึ่งจะทำให้องค์กรไปต่อได้ แล้วท่านก็เน้นเรื่องการสื่อสารที่ดี การสร้างวัฒนธรรมที่เปิดใจให้คนกล้าแสดงความเห็นด้วยครับ
อ๋อค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วหลักแก้ปัญหาที่สาเหตุของหลวงพ่อประโมทล่ะคะ เอามาใช้กับเรื่องงานที่มักจะมีเรื่องด่วนๆเรื่องไฟไหม้เข้ามาตลอดได้ยังไงบ้างคะ
โอ้ ใช้ได้ดีเลยครับ คือเมื่อเจอปัญหาเนี่ย แทนที่เราจะโวยวายหรือแค่อยากให้มันหายหายไปเร็วๆ ให้ใช้สติปัญญาค่อยๆ มองหาสาเหตุที่แท้จริงมันคืออะไรเหมือนข้าวในนาเหี่ยว ก็ต้องดูว่าเอ๊ะ เพราะขาดน้ำหรือเปล่า แล้วก็ไปหาน้ำมารด ไม่ใช่แค่ไปนั่งสวดมนต์อ้อนวอนให้ข้าวหายเหี่ยวเฉยๆนะครับ การแก้ที่ต้นเหตุแบบนี้ แม้บางทีอาจจะใช้เวลาคิดวิเคราะห์หน่อย แต่มันยั่งยืนกว่าการแก้ที่ปลายเหตุด้วยความอยากครับผม
ค่ะ มีอีกประเด็นจากพระอาจารย์มั่นที่ดิฉันว่าสะท้อนคุณค่าที่แท้จริงได้ดีมากๆเลยค่ะ ท่านบอกว่าคนดีมีศีลธรรมเนี่ยหายาก แล้วก็มีค่ายิ่งกว่าเงินทองมหาศาลอีก ได้คนดีคนเดียว มีค่ากว่าเงินเป็นล้านล้าน เพราะเขาสร้างความร่มเย็นให้โลกได้จริง ๆ ชีวิตที่ยิ่งใหญ่จริง ๆ ต้องมีคุณธรรมเป็นพื้นฐานนะคะ
ใช่เลยครับ สรุปแล้วนะครับ จากการที่เราสำรวจแหล่งข้อมูลเหล่านี้มาเนี่ย ดูเหมือนว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ จะอยู่ที่การหันกลับมาทำความเข้าใจตัวเองนี่แหละครับ โดยเฉพาะธรรมชาติของความอยากที่เราพูดถึงกัน และก็การฝึกฝนสติ ศีล ปัญญาอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอในชีวิตประจำวันของเรานี่เอง
อืม ค่ะ การฝึกฝนเหล่านี้ก็เหมือนเป็นเครื่องมือหรือเป็นกุญแจนะคะ ที่ช่วยให้เราเข้าถึงความสงบ และก็ความสุขจากภายในได้ แม้จะอยู่ท่ามกลางโลกที่วุ่นวายมากๆก็ตาม
ครับ มีคำกล่าวหนึ่งในแหล่งข้อมูลที่ผมว่าคมคายมากครับ เขาบอกว่า รู้อะไรก็ไม่สู้รู้ใจตนเอง
โห เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ นะคะว่า ในแต่ละวันเนี่ยเราใช้เวลาเพื่อรู้ใจตนเองมากน้อยแค่ไหน แล้วการรับรู้นั้นมันได้เปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อปัญหา หรือความสุขเล็ก ๆ น้อยๆที่เราเจอในชีวิตประจำวันไปบ้างหรือเปล่า ก็น่าจะเป็นคำถามให้เราได้กลับมาทบทวนกันดูนะคะ